เอามันขยายบ่ได้จ้ะ
ยัง
มันซูมบ่ได้
ได้ ค่อยทำนั่นละเอา ผ่อนแก๊สลงอีกเลยก็บัดนี้มันสิ
อืม
ก็ผ่อนติล่ะทำหน้าที่ติ
ไหม้บ่
ผักขนาด
ล่ะ
นู่น ห้องเทิงๆ ตึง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 แต่
เออมัน
บักกะไม้เนี่ยต้องบอกพี่แอลไปด่ามันให้
เช้าเนาะ อื ม ว่าจะตื่นสวยๆเดี๋ยวมื้อนี้ไปตื่นพร้อมกับบักตีบยาวเลยบ่ได้นอนเลยเนี่ย
มันออกกำลังกาย
เธอ มันนั่นบ่แม่นวันวันเสาร์มันได้ไปเฮ็ดงานบ่ เออมันได้ไปตลอดพี่แอลมันได้ตื่นแต่เช้าลางเทื่อมันเข้างานหกโมงก็มี
อืม
อืม
อืมหกโมงเช้า เลิกสี่ทุ่มบัดนี้
อืม มันเย็นนะเบล
หาลังมือเสียงคือจังกระโดดเชือกนี่แหละตึงตึง
อืม
อืมเพราะมันออกกำลังกาย
ตึงเป็นจังหวะ แต่ก็ เกรงใจคนอยู่ข้างล่างนี
พี่แอลบอกมันอยู่แล้วเราคือหุ่นจักมันวะ
่
ว่า กับหมูนอนอยู่หันเนาะก็เลยว่า
อืม
ซุมือสุเศร้าเว้ย
เออมันมันออกกำลังกาย
ก่อน
กูสิทะลุห้องกันไปหามึงเด้อบ่ว่าเนาะ
ว่าที่ขึ้นไปทุบประตูอยู่เมื่อเช้านี่เอาหอเก็บไปฟันว่าไปทุบประตูห้องเขา
อืม
สมัย
เบิ่งลืมเอาอ่ะเกลือหน่อยมาให้สองคนนี้เลยน้ำจิ้ม
เฮ้ยว่าเป็นหยังตักกินน้ำกันนี่แหละเนาะพี่แอล
เฮ้ยกินรส เนาะเซฟ
หน่อยก็หน่อยอีหลีเด้อนี่เอ้า
เป็นไงเปรี้ยวน้ำ
เซฟขนาด
น้ำจิ้มมันปานผม
แบบนี้แล้วมัน
เอาอันนั้นติเอาแล้วแต่
อืม
มันจ้างก็เปลืองถ้วย เปลือง
เฮ้ย
อืม
ซ้ำ
ผักขนาดจังวะ
อืม
คักขนาด
เซฟนะปะ
เหยื่อเด้อในผักนะ
อืม
น้ำอ่ะน้ำเจล
กิมจิส้มกำลังพอดี
อืม
ห้าห้ามักผสมนะ
อืม
ผัด ผัดใส่หมูใส่ไข่
แกงแกงใส่ซี่โครงเด้อแกงแกง
เออเนาะแม่นอยู่
อืม
แกงกิมจิใส่ซี่โครง
อืม รวมปั้ม หมูเถาแก้ว
อืม
อันเห็นเมียแล้วอั่นถืออั่นหมอน้อยมาแต่แม่นล่ะแกงกิมจี สมก็สิตายนี่กิมจีเพิ่น
คนเกาหลีเขาเจ้ามักกินกิมจิส้ม
อืม
อืม
เพิ่นเอามาเฮ็ดแกง
แต่ อืม แต่ว่า เรากินผักไอ้นี่คือเฮาเลยผักซี่นี่ เราหว่านไว้
อืม
ยามไปกินนี่เมียเราไปลาวเอาไปกินหมูย่าง
อืม
เฒ่าแก่เก่าพวกหนูกินซุอย่างลูกน้องกินส้มตำก็กินนำ
อืม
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 กินบ่เลือกแหม
อื อืมไปรับดิโอ้
ท่อนท่อนท่อนเนาะ
อืม
ไว้ทำนี่ตะก้อนมันสิใหม่ตัว
อืม เอาเถอะ เอา
ไปเรื่อยๆปูกินหลาย
ลองชิมใบงาเบิ่งก่อนนะ
อืม
ๆง่าย
ขึ้นมา
ว่าบ่กินจักเทื่อเดะ
โอ้ยฉันเหม็นเธอมัน
เขาก็ว่ามัน
เออ
ขิว
ขิวเด้
คือกัน
อืม
มันขิวใบงาน่ะ
ว่ามันขิวก็เลยบ่ค่อยกิน
มาเกาหลีอั่นงานแรกที่เจอคือตัดใบงาเนี่ยแหละ
เหรอ
เจียวใบงาเนี่ยแหละ
หอมไหมล่ะเนาะ
เป็นตะไคร่เนาะใบมันอัน
คายตัว
อืม
อืม
เหม็นกับเหม็น
ไข่ ไข่อันใบมันนะ
อุ้ย เคยไปอั่นแต่ตีงาอั่นซอยหมู่เฒ่าแก่นั่นล่ะ เลาให้ไปตีงาซอยแหม
ใบอันนี้บ่ปู
แม่จ้ะ
อืม
อืมนี่แหละกับใบงาเจียว
แต่อันนั้นเขาเจ้าอั่นปลูกหมู่เอาเม็ดไปกิน
อ๋อ
อืม
นะ
เอาง่าย
อ๋อ
ใบงา
ง่ายที่เขากินแม่
อืมไปตีใบไปตีงาซอยเลา
อืมแซ่บน้ำจิ้ม
คันไคหยังนี่
อืม
เออ
อืม
หายัง
เอาคุณก็มาเนี่ย ปิดให้หนัง
ปิดแล้วก็เปิดใหม่ตัว เอาข้อเอาไปเนี่ย
เอาเครื่องเรื่อง
เอาเครื่องใดก็เฮ็ดเอาติ
อืม ส่วนมากอันใบง่าแถวจะกินก็เป็นย่างปลาไหลก็เกาหลี
อืม อืม
อืม กินเนื้อเดียวผมกินเบอร์ที่ปลาดิ
โอ้ยถึงอ่ะ
กินให้สมอยาก
อืม
แซ่บแบบแบบ
ผมอยาก
น้ำจิ้มพอดีเนาะ
กิมจิกำลัง
เออให้ป้าไปบ่กิน
ต้มพอดี
เดี๋ยวลองชิมเบิ่งดู
เออจิ้มมา
ต้มใส่มาม่าแซ่บ
มันเป็นจั่งใด
เออ
อืม
หนูมักใส่มาม่า
ลวก แม่น
เปรี้ยวพอดีเนาะ
แซ่บบ่ สูตรสำเร็จรูปเลย
อืม
จะลองกินกิมจินะ
สูตร
เขาว่ามีแบบผัดก็มีนะ
คะ
อันใด
แบบแบบผัดสำเร็จเลยน่ะ
อืม
แบบผัดเห็นเขา เป็นกับข้าว
บีมันว่าเรามักกินกิมจิเวลามันไปตักเอาข้าวมาหั้นน่ะมันตักแต่กิมจิมาให้เราเลย
อืม
อืม
ไม่ยังอีกบัด
<laughs>
ก็ตบมือปานลิงจะเว้ย
บ่ว่าสิบอกว่ามันกินคู่กัน
<laughs>
พอดีไหม
กิมจิกับหมูมันกินตัดกัน
เข้ากันเนาะ
อืมอืม
เอามันไข่ช่วยย่อยสลายได้ละกินจีน ต้องกินหมูย่างเนี่ย
ค่อยย่อยสลายอย่างของมึงแฮงตกไกลกว่ากูอีก
เอาก็ กิน
มันกัดเลื่อน
มันเป็น ผักกาดดอง
สีสี
อร่อย
อืม
ปาดขนาดเนาะ
อืม
ไม่ได้กินดุนเลยเนาะปาด
มึงสามเดือนแล้วติ
เออ
แต่สิสามเดือนก็ตั้งแต่เขามาสามสี่เดือนแล้ว
เออ
อืม
แต่เธอมาฉันเสียงแต่สวนเธอแต่ตั้งที่แรกเลยนั่น
แมน ตั้งแต่แรกนู่น
ตั้งแต่รอบ
มาแรกๆเดือน
รอบสุดท้าย ที่เขาไปกินบัก ออดไปกินกับบัก บอยไปกินน้ำห้องรอบสุดท้ายเนาะ
อืม อืมอืม
อืมเรามาเราใช่
อืมรอบสุดท้ายเขาไปกิน แซ่บเยอะแล้วมันกินคุ้มร้านนั้น
ขึ้นราคาเหรอ
คุณแล้วบอก
เป็นโซหมื่นเท่าไหร่นี่แหละน้อยๆเนาะ
อืม ทางมัน
อืม
เดี๋ยวให้เขาเศร้าปากปากมัน
แม่นห้าคนค่อยไป
อืม
นี่พอดีอั่น ไอ้ริ้วมาอยู่ใกล้นี่ให้ไอ้ริ้วพาไป เขาบ่ต้องนั่งแท็กซี่อัดกันไปเลย
แต่ว่าอั่นขากลับต้องหาคนขับรถอ่ะ
อืม
เออแม่นมันสิเมาคันนั้นถ้ามันสิเมาเฮาก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปเอา
อันนั้น ซุ่มนั่นชวนอยู่ว่าไปกินแต่เฒ่าแก่เลี้ยงฉันว่าเสนอไปกินร้านหมูย่างหมูหวานแต่เรา
อืม
ยังบ่กล้าไปญาติ วันที่ยี่สิบหก แต่แกจะพาไปกิน
พอไปเจ็ดนาทีแล้วหนึ่ง
พอแล้ว อืม